ขอบคุณพระเจ้าก็กล่าวต้อนรับทุกท่านทุกท่านก็ได้เข้ามาเราขอบคุณพระเจ้าในเช้านี้พี่น้องอยากจะแบ่งปันพระคำของพระเจ้าในพระธรรมฮิบรู ฮิบรูบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดนะครับตอนนี้เด็กๆอนุชนกำลังตัวเล็กๆนะครับก็จะมีห้องข้างบนชั้นสามสำหรับเด็กๆที่จะขึ้นไปเรียน ฮิบรูบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดชีวิตที่เข้าสู่การพำนักเราดูพระคำพระเจ้าด้วยกันดีไหมครับในฮิบรูนะครับผมอ่านข้อหนึ่งพี่น้องอ่านข้อสองจนถึงข้อที่เจ็ดด้วยกันเพื่อเราจะใคร่ครวญพระคำพระเจ้า เหตุฉะนั้นเมื่อพระสัญญายังมีอยู่ว่าจะให้เราเข้าสู่การ พำนักซึ่งพระองค์ทรงประทานให้เราทั้งหลายระมัดระวังอยู่เสมอมิฉะนั้นอาจจะมีบางคนในพวกท่านไปไม่ถึง สำหรับเราผู้มีความเชื่อแล้วจะได้เข้าสู่การพำนัก คือการพำนักที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้แล้วว่าตามที่เราได้ปฏิญาณด้วยความพิโรธว่า เขาจะไม่ได้เข้าสู่การพำนักซึ่งเราจัดให้แม้ว่างานของพระองค์จะได้สำเร็จแล้วตั้งแต่สร้างโลก แต่ในที่เดียวกันกับที่ได้อ้างไว้ข้างบนนั้นมีคำว่าเขาจะไม่ได้เข้าสู่การพำนักซึ่งเราจัดให้ ดังนั้นพระองค์ได้ทรงกำหนดไว้วันหนึ่งคือวันนี้ พระองค์ตามที่ ได้ตรัสทางดาวิดในเวลาต่อมานานในข้อพระคัมภีร์ที่มาข้างบนแล้วว่าวันนี้ท่านทั้งหลายจะฟังพระสุรเสียงของพระองค์อย่าให้จิตใจของท่านดื้อรั้นให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าถ้อยคำของพระองค์นั้นเป็นฤทธานุภาพ และเมื่อพระองค์ทรงตรัสอย่างไรจะสำเร็จอยู่ในชีวิตเราทั้งหลายเมื่อการเชื่อฟังเมื่อการที่เราเชื่อในพระสัญญาพระองค์พระองค์จะทำสำเร็จผ่านชีวิตของเราแต่ละคนแต่ละคนขอถ้อยคำพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอการดลใจ ที่เป็นการงานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นที่จะเปิดเผยความจริงให้เราเข้าใจเกินความคิดของมนุษย์เกินความเข้าใจมนุษย์นั้นพระองค์จะทรงตรัสอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายแต่ละคนอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องนะเราพูดถึงว่าชีวิตแห่งการเข้าสู่การพำนัก หมายว่าการเข้าสู่เวลาที่เราได้พักผ่อนหรือเข้าสู่ในเวลาที่เราได้อยู่ในเวลาของเราบางคนในชีวิตตลอดชีวิตบางคนอาจจะพักบ้าง นะฮะใช้เวลาทำงานบ้างสู้บ้างผ่านเวลามาในชีวิตอย่างมากมายและบางคนก็ไม่ค่อยมีเวลาในการพักลงและก็ใคร่ครวญในชีวิตของเราทั้งหลาย แต่ในแท้ที่จริงบางครั้งนะฮะ บางคนรอจนกว่าจะเกษียณแล้วค่อยมานั่งลงคิดถึงชีวิตของตัวเองว่าเราผ่านชีวิตมาได้อย่างไรในในชีวิตของเรา แต่พี่น้องที่รักทั้งหลายในพระคำของพระเจ้าเนี่ยในบริบทของคำว่าคริสเตียนที่หมายถึงว่าการเข้าสู่การพำนักของพระเจ้านั้นเป็นข้อความที่ลึกซึ้งจากพระคำของพระองค์เป็นพันธสัญญา ที่พระเจ้าได้ทำไว้กับคนของพระองค์ อาจจะมีภาษาอังกฤษใช้คำว่า Rest in God หมายถึงว่าการเข้าสู่พำนักหรือการไว้วางใจทั้งสิ้นโดยสิ้นเชิงในการที่มอบและพึ่งไว้กับพระเจ้าและเดินตามพระคุณและความรักของพระเจ้าที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา คำนี้อาจจะเป็นคำที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยในพระคำพระเจ้าในการเข้าสู่พำนักแต่แท้ที่จริงพระคำเหล่านี้เป็นพระคำพระสัญญาของพระเจ้าที่มีไว้ตั้งแต่พันธสัญญาเดิมเมื่อ พระองค์ได้นำอิสราเอลออกมาจากอียิปต์และเพื่อจะให้เขาข้ามทะเลแดงและไปยังแผ่นดินคานาอันและเมื่อเข้าแผ่นดินคานาอันหมายว่าเขาจะไปพักพิงอยู่ที่นั่นพักผ่อนและถึงเวลาในพระสัญญาของพระเจ้าที่เกิดขึ้นดังนั้นพระธรรมฮิบรูเนี่ยเป็นพระคัมภีร์ที่พูดถึงพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่เอาเดิมและใหม่มาเชื่อมต่อกันและให้สำเร็จตามสิ่งที่พระวจนะคำพระเจ้าหรือพระคำพระเจ้าได้พูดไว้โดยเฉพาะการเข้าสู่การพำนักในพระเจ้าที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราพี่น้องก็อยากจะแบ่งออกเป็นสามประการด้วยกันเพื่อเราจะเข้าใจว่าชีวิตที่เข้าสู่การพำนักนั้นอย่างน้อยมีสามประการประการที่หนึ่งนะครับได้กล่าวนี้ว่าว่าเพราะว่าแท้จริงเราได้รับข่าวประเสริฐ อยู่ในข้อที่สองนะครับ ข้อเสียงบอกว่าเพราะว่าแท้จริงเราทั้งหลายรับข่าวประเสริฐเช่นเดียวกันแต่ บางคนอาจจะไม่ได้รับประโยชน์จากข่าวประเสริฐนั้นเพราะเขาไม่ได้เชื่อ ทำไมเป็นอย่างนั้นพี่น้องพระกิตติคุณที่ถูกประกาศออกไป นะครับหรือเรื่องราวพันธสัญญาเดิมที่พูดไว้ตั้งแต่สมัยของอิสราเอล อิสราเอลไม่ได้เชื่อในพระสัญญาไม่ได้เชื่อในสิ่งที่ความจริงแห่งพระเจ้าที่ปรากฏที่เป็นพระเยโฮวาให้เขาที่มาถึงชีวิตของเขาเขาไม่ได้เชื่อ และก็จนมาถึงข่าวประเสริฐเมื่อพระเยซูคริสต์ได้เข้ามาในโลกนี้และก็สำแดงข่าวประเสริฐให้เขาบางคนก็เชื่อบางคนไม่ได้เชื่อ ดังนั้นเมื่อบางคนไม่ได้เชื่อเขาเองจึงไม่มีโอกาสในการเข้าสู่การพักพิงหรือสู่การพำนักของพระเจ้า แท้ที่จริงข่าวประเสริฐเนี่ยพี่น้องเป็นเรื่องข่าวดีแห่งการไถ่ความบาปผิดในชีวิตของเราทั้งหลายแท้จริงข่าวประเสริฐไม่ได้สอนแค่ให้เรารู้ว่า จริยธรรมที่ดีคุณธรรมที่ดีหรือสิ่งที่เราจะดำเนินชีวิตแต่ข่าวประเสริฐคือว่าพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเราเอเมน ดังนั้นข่าวดีของพระเยซูคริสต์คือว่าพระเยซูคริสต์เข้ามาตายไถ่บาปแก่เราทั้งหลายและพระองค์เข้ามาในชีวิตของเราเพื่อจะช่วยชีวิตเราให้เราพักพิงอยู่ในพระเจ้า เวลาเราเหนื่อยร่างกายเนี่ย เราพักได้นะนอนก็หายเหนื่อย แต่ฝ่ายจิตใจจิตวิญญาณเนี่ยมันนอนแล้วก็ไม่หายยังไงก็ไม่หายเหนื่อย เพราะจิตใจจิตวิญญาณนั้นมีไว้สำหรับพระเจ้า ร่างกายมีไว้สำหรับอาหารบันเทิงเราก็หายแล้ว แต่ว่าจิตวิญญาณของเราเนี่ยจิตใจเราเนี่ยไว้สำหรับพระเจ้าที่จะเข้ามาและให้เราทั้งหลายได้พักพิงอยู่ในพระองค์ในมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบแปดได้กล่าวอย่างนี้พี่น้อง บรรดาผู้ที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเราเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข นี่คือพระสัญญาเราจะเข้าสู่การพำนักและการหยุดพักในพระองค์และก็ ทุกอย่างที่เราดิ้นรนทุกอย่างที่เราพยายามทำทุกอย่างที่เรากำลังทำงานในชีวิตของเราทั้งหลายมันเหนื่อยแต่พระสัญญาของพระเยซูคริสต์บอกว่าอะไรครับ พระเยซูเปิดความเชื่อเปิดหนทางบรรดาผู้แบกภาระเหน็ดเหนื่อยเข้ามาหาพระองค์ เราจะพักที่ กายของเรา ใจของเรา จิตวิญญาณของเราที่เราจะได้รับในพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อสิบ บอกว่าจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่า เราคือพระเจ้าเราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติเราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลกพี่น้อง พระสัญญาของพระเจ้านะครับ พระองค์ว่าจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้าพี่น้องการพักพิงในพระเจ้าเนี่ยเท่ากับอะไรครับ เท่ากับการหยุดดิ้นรนการยอมจำนนให้กับพระเจ้า นะ การมอบให้กับพระเจ้านั่นคือการพักพิงอยู่ในพระเจ้า นะครับพี่น้อง มีบทเพลงหนึ่งที่พูดว่าพักพิงในพระเจ้าเป็นบทเพลงที่แต่งขึ้นมาและกลายเป็นเพลงอมตะที่พระเจ้าใช้ นะเพลงบอกว่าบทเพลงเหมือนกับเรือที่เราวิ่งวิ่งอยู่ในทะเลเมื่อเกิดพายุใหญ่แต่เราสามารถที่จะพักพิงอยู่ในพระองค์และยอมจำนนอยู่กับพระองค์นั่นคือการพักพิงคือการหยุดดิ้นรนและยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจสูงสุดของพระองค์ในชีวิตของเรา นะครับกษัตริย์ดาวิดได้พูดเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับชีวิตของกษัตริย์ดาวิดท่านถูกตามฆ่าด้วยซาอูลท่านเจอกับปัญหาชีวิตของท่านแต่พระคำพระเจ้าได้หนุนใจกษัตริย์ดาวิดในสดุดีบทที่ยี่สิบสามข้อสองได้พูดอย่างนี้ว่าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้านอนลงในทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปดินน้ำแดนสงบ พี่น้อง บางครั้งเราต้องยอมให้พระเจ้านำเราในการเวลานอนพักนะครับ คนที่จะมีสุขภาพดีจริงๆนะพี่น้องรู้ไหมครับ คือคนที่เวลากลางคืนและนอนหลับได้ ถ้าเรานอนหลับไม่ได้ร่างกายเราแย่เลย แต่ไม่นอนเลยนี่ยิ่งแย่ใหญ่เลยนะครับ ดังนั้นชีวิตของเรานะพี่น้อง เราต้อง นอนหลับ พักอยู่ในพระองค์ และพระคำพระเจ้าบอกพระองค์ก็นำไปยังดินน้ำแดนสงบ เวลาเวลาแกะเนี่ยแกะชอบที่สุดคือน้ำที่มันนิ่ง ถ้าน้ำที่มีคลื่นแล้วมีคลื่นเนี่ยแกะมันจะไม่อยู่มันจะกลัวมันจะวิ่งหนีจากคลื่นของทะเล แต่ พระเจ้าได้พูดกับดาวิดว่า พระองค์กำลังนำดาวิดเป็นเหมือนลูกแกะของพระเจ้า ไปยังดินน้ำแดนสงบ แม้จะเกิดอะไรเกิดขึ้นเขาจะ สงบอยู่ในพระเจ้าในชีวิตของเขา ในพระคัมภีร์สดุดีบทที่หกสิบเอ็ดข้อหนึ่ง จิตใจข้าพเจ้า สงบคอยท่าพระเจ้าแต่องค์เดียว ความรอดของข้าพเจ้ามาจาก พระองค์ อาเมนนะครับประการที่สอง การงานของพระองค์จะของพระองค์ได้สำเร็จตั้งแต่สร้างโลก การพักพิงหรือการเข้าสู่การพำนักอย่างที่สองไม่เพียงแต่การเข้าไปพักพิงอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้า แต่การพักพิงที่พูดถึงไว้และสำเร็จแล้วก็คือการที่พระองค์ได้ทรงสร้างโลกและให้วันที่เจ็ดเป็นวันแห่งการเข้าสู่การพำนักหรือวันสะบาโต พี่น้อง คนสมัยก่อนเนี่ยเวลาวันสะบาโตเขาสำคัญมากเขาหยุดเขาไม่ทำอะไรเลยเขามาหาพระเจ้าบางคนมานอนรออยู่ที่หน้า พระพลาพระวิหารเพราะรอวันที่จะเข้าสู่วันสะบาโตวันที่พระเจ้าได้ หยุดพักเพื่อเขาจะได้เข้าสู่การพำนักที่พระเจ้าได้ทำไว้ นะพระองค์ทำสำเร็จแล้ว นะครับในปฐมกาล บทที่บทที่สองข้อสองบอกว่าวันที่เจ็ดพระเจ้าเสร็จการงานของพระองค์ทรง กระทำมานั้นในวันที่เจ็ดนั้นทรงพักการงานทั้งสิ้นของพระองค์ที่ได้ทรงกระทำ มีคนถามว่าทำไมพระเจ้าสร้างเนี่ย พระเจ้าไม่สร้างมนุษย์วันที่สองก็ได้วันแรกพระองค์สร้างโลก วันที่สองพระองค์ก็สร้างมนุษย์นะ วันที่สามก็ทรงสร้างพืชธัญญาหาร สัตว์นานาประการสร้างทุกอย่างและก็ครบสมบูรณ์ ทำไมพระองค์ พระองค์ไม่ต้องการให้มนุษย์มาร่วมสร้างกับพระองค์ พระองค์สร้างแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่หกสดเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างทุกอย่างมีอะไรพร้อมมาแล้ววันวันที่หกพระองค์จึงสร้างมนุษย์และให้มนุษย์ครอบครองและวันที่เจ็ดพระองค์ให้เขาได้หยุดพักการงานทั้งสิ้นเพื่อจะครอบครองในพระเจ้า นี่เองที่ทำให้เรารู้ว่าพระองค์มีแผนการของพระเจ้าในชีวิตของเราทั้งหลายหลายคนจึงไม่มีโอกาสได้เข้าใจว่าทำไม เราต้องหยุดพักในวันสะบาโตและวันสะบาโตที่แท้จริงที่เกิดขึ้นนั้นในเวลานี้คือวันอาทิตย์คือวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าที่เป็นขึ้นมาจากความตายเป็นรากฐานแห่งความเชื่อว่าพระเยซูได้ทรงพระชนอยู่อยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายงั้นเราจึงมานมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์เราไม่ได้มาเพราะว่า เป็นธรรมเนียมเดี๋ยวใครไม่มาวันอาทิตย์มานมัสการพระเจ้าตกนรกนะครับใครไม่ทำตามวันอาทิตย์ พระเจ้าไม่อวยพรไม่ใช่ แต่วันอาทิตย์ที่มีมากกว่านั้นคือวันแห่งการเข้ามาสู่การพำนักในพระเจ้า เข้ามาพักพิงอยู่ในพระองค์ พระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับ หนึ่งวันในพระนิเวศของพระเจ้าดีกว่าพันวันในโลกนี้ วันนี้ถ้าเราอยู่ในนิเวศพระเจ้าหนึ่งวันท่านมีอายุในโลกนี้พันวันเลย เพราะหนึ่งวันในพระนิเวศพระเจ้าเท่ากับพันวันอยู่ข้างนอกในโลกนี้ และเป็นวันที่เราจะยืนยันความเชื่อของเราว่าชีวิตเราทั้งหลายเรามีความเชื่อในพระเจ้าและเพื่อเราจะรับพระพรของพระองค์ในมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อหนึ่งบอกว่าอย่างนี้ ภายหลังวันสะบาโตเวลาใกล้รุ่งเช้าวันต้นสัปดาห์มารีชาวมักดาลาและก็มารีคนหนึ่งนั้นมาดูที่อุโมงค์นะครับหมายว่าพระองค์ได้เป็นขึ้นมาในวันอาทิตย์และพระองค์ฟื้นคืนพระชนพระองค์ในยอห์นบทที่ยี่สิบข้อหนึ่งยืนยันอีกนะครับว่าวันสะบาโตที่แท้จริงคือวันอาทิตย์เวลาเช้ามืดมารีมัคดาลามาถึงอุโมงค์ฝังศพ นางเห็นหินที่ออกจากปากอุโมงค์ อยู่แล้วนั้นหมายความว่าพระองค์ได้เป็นขึ้น มาจากความตาย นะครับ วันอาทิตย์เท่ากับอะไรครับพี่น้อง เท่ากับวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับการฟื้นคืนพระชนนั้นวันอาทิตย์เป็นวันที่พี่น้องได้เข้ามาพักพิงอยู่ในพระเจ้าเป็นวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระเจ้าต้องการอวยพรอยู่เหนือท่ามกลางชีวิตของเราทั้งหลาย เป็นวันที่เราเข้ามาเพื่อจะเฉลิมฉลอง เมื่อผมเชื่อพระเจ้าใหม่ๆนะครับ ถ้าเรียนถ้าเรียนม.ปลายก็น่าจะเป็นเรายังเรียกว่าอนุชนอยู่ เราถูกสอนนะครับคริสตบาลในคริสตจักรต่างจังหวัดสอนเราว่า วันอาทิตย์เป็นวันสำคัญวันที่เราจะเข้ามานมัสการพระเจ้า อนุชนคนไหนนะครับหนีไปเที่ยวอนุชนคนไหนไปดูหนังนะครับวันนั้นวันอาทิตย์นมัสการแล้วพระเยซูมารับทุกคนไปและพวกนั้นออกมาจากโรงหนังจะไม่เห็นเพื่อนเลย ไอ้เราเป็นเด็กเราก็เชื่อเลย เชื่อจริงๆตั้งแต่นั้นมาเชื่อจริงๆเลยกลัว ตั้งแต่เชื่อพระเจ้าไม่เคยเข้าโรงหนังวันอาทิตย์เลย กลัวว่าออกมาแล้วเอาเพื่อนถูกรับไปหมดแล้ว เพราะเขาไปนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักร ที่เรา ให้ความสำคัญแม้ว่า สิ่งที่อาจารย์จะเปรียบเปรยแต่สิ่งสำคัญที่สุด วันสะบาโตเป็นวันที่พระเจ้าต้องการ ให้เราทั้งหลายรับพระพรของพระเจ้าพระองค์ต้องการอวยพรในชีวิตของเราทั้งหลาย นะครับ สะบาโตที่เริ่มต้นในปฐมกาลคือการทรงสร้างของพระเจ้า แต่แต่วันอาทิตย์เป็นการถูกสร้างใหม่โดยพระคริสต์ชีวิตเราทั้งหลายถูกสร้างใหม่เอเมนพี่น้องเอเมน ในเริ่มต้นสะบาโตคือการทรงสร้างโลก แต่ในวันอาทิตย์พระเยซูคริสต์สร้างเราใหม่สร้างชีวิตของเราโดยพระเยซูคริสต์เจ้าเราถูกสร้างใหม่โดยพระองค์ในชีวิตเราทั้งหลายนั้นเราจึงมานมัสการ นะครับเรามาเพื่อจะรับพระพรของพระเจ้าเรามาเพื่อจะรับการอวยพรเรามาเพื่อจะรับ กำลังที่มาจากพระเจ้าและเรามาเพื่อที่จะให้ฝ่ายวิญญาณของเรานั้นได้รับการเต็มเปี่ยมเหมือนกันการชาร์จไฟฝ่ายวิญญาณและเพื่อเราจะออกจากคริสตจักรไปและทำงานอีกหกวันที่เราจะมีกำลังขึ้นในพระเจ้าเมื่อท่าน เข้ามาชาร์จแล้วท่านออกไปหกวันท่านจะมีกำลังขึ้นในพระเจ้าและก็สามารถผ่านทุกอย่างได้เอเมนและโดยกำลังของพระเจ้าถ้าวันไหนท่านไม่ชาร์จนะแบตท่านหมดละแย่เลยนะนะแบตหมดที่ต้องไปหาที่ชาร์จไม่ได้ต้องรออีกวันอาทิตย์ พระเจ้าต้องการให้เราเข้ามานมัสการพำนักพระองค์ในวันอาทิตย์ พำนักส่วนที่สามสำคัญ ประการที่สามบอกว่า ดังนั้นพระองค์ได้กำหนด ไว้อีกวันหนึ่ง นะครับอยู่ในข้อที่เจ็ดคือการเข้าสู่ในสวรรค์นิรันดร์ ดังนั้นพระองค์ได้ทรงกำหนดไว้อีกวันหนึ่งคือวันนี้ตามที่พระองค์ได้ทรงตรัสผ่านดาวิดในเวลานานมาแล้วตามที่พระคัมภีร์ได้อ้างไว้ข้างบนแล้วว่าวันนี้ท่านทั้งหลายจะฟังพระสุรเสียงของพระองค์อย่าให้จิตใจของท่านดื้อรั้นพระคำของพระเจ้าบอกว่าอะไรครับวันนี้คือการที่จะรออีกวันหนึ่งที่จะ ในชีวิตของเราทั้งหลายก็คือการเข้าสู่พำนัก นั่นหมายถึงแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า จะเป็นการพำนักสุดท้ายในชีวิตของเรา ทั่วโลกก็มีทั้งพี่น้องแคทอลิกก็แสดงความเสียใจกับพี่น้องแคทอลิก ที่โป๊ปฟรานซิสที่ได้ จากไปและไปอยู่กับพระเจ้า แต่นั้นทุกคนสุดท้ายเราต้องเข้าสู่การพำนัก สุดท้ายของเรา ในชีวิตของเรา เราปฏิเสธไม่ได้ ท่านอาจจะปฏิเสธพระเยซูคริสต์บอกว่าไม่เอาข่าวประเสริฐก็ได้ไม่เชื่อฟังพระเยซูคริสต์ก็ได้แต่ท่านก็ ปฏิเสธไม่อยากจะมาโบสถ์ก็ได้แต่สุดท้ายชีวิตท่านปฏิเสธไม่ได้ เพราะความตายจะนำท่านสู่การพำนักสุดท้ายชีวิตของท่าน พระคำบอกว่าคือแผ่นดินสวรรค์ที่พระเจ้า ได้จัดเตรียมไว้ให้กับเราทั้งหลาย เพราะคำเหล่านั้นบอกวันนี้วันที่พระองค์ได้ตรัสผ่านดาวิดแล้วว่าวันนี้คนที่ได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้านั่นหมายว่าโอกาสในการเข้าสู่การพำนักของพระเจ้าแม้ว่าเมื่อเราเริ่มต้นกับพระเจ้าเชื่อแบบไหนก็ตามที่เรายังไม่ได้เข้มแข็งหรือเราไม่ได้ให้พระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราแต่เวลานี้เป็นโอกาสที่พระเจ้าเปิดประตู เพื่อให้ยืนยันให้เชื่อว่าว่า พำนักสุดท้าย ในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า พำนักสุดท้ายที่เราจะอยู่ และอยู่เป็นนิรันดร์กาลสิ่งนิรันดร์กาล ที่เกิดขึ้นนั้นก็คือ แผ่นดินของพระเจ้า การพำนักสุดท้ายการเข้าสู่ในสวรรค์นิรันดร์ที่พระเจ้าได้จัดเตรียม สัปดาห์นี้ตลอดสัปดาห์นะครับพอดีผมไปต่างจังหวัดไปที่อุบลและก็เลยไปที่สกลนคร ทั้งอาทิตย์นะครับก็ไป งานของพระเจ้าในงานสหกิจคริสเตียนประเทศไทย แต่ในกรุงเทพมีเพื่อนผู้รับใช้ที่รักพระเจ้า ได้จากไปอยู่กับพระเจ้าสองสามคนได้แล้วสัปดาห์เดียว และผมไม่มีโอกาสได้ไปร่วมเพราะต้องอยู่ต่างจังหวัด คนเหล่านั้นทำงานมาสุด และได้พักลง และพักอย่างสมบูรณ์ และเข้าสู่ในแผ่นดินของพระเจ้า พี่น้องเราทั้งหลายเช่นเดียวกัน วันนี้เรากำลังเป็นผู้รอคอยวันนี้พระองค์กำลังพูดกับเราทั้งหลายว่าเรากำลังจะเข้าสู่ แผ่นดิน ที่พระเจ้าได้จัดเตรียม นะครับในพระสัญญาพระเจ้าในพระคัมภีร์ในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยการเข้าสู่พำนักในแผ่นดินของพระเจ้าที่เป็นแผ่นดินแห่ง คานาอันเป็นแผ่นดินที่สมบูรณ์แบบทางภูมิศาสตร์ แต่วันนี้พระองค์ได้สัญญาสุดท้ายว่าการพำนักสุดท้ายก็คือแผ่นดินสวรรค์ที่พระเจ้าจัดเตรียม ไม่มีความบาป ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีความเหนื่อยอีกต่อไป ไม่มีน้ำตาไม่มีความทุกข์ ยากอีกต่อไป เพราะถึงเวลานั้นเราอยู่ร่วมกับพระองค์ นมัสการร่วมกับพระองค์ และได้เข้าสู่การพักพิงอย่างแท้จริง ในพระธรรมฮิบรูนะครับตั้งแต่ข้อ บทที่สี่ข้อเก้าถึงข้อที่สิบเอ็ดได้พูดอย่างนี้ว่าฉะนั้นจึงมีการพำนัก สบาโตสำหรับชนชาติของพระเจ้าเพราะว่าผู้ใดที่เข้าสู่การพำนักของพระเจ้าแล้วก็เข้าสู่การพักงานของตนเหมือนพระเจ้าได้ทรงพักพระราชกิจของพระองค์เหตุฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายพยายามที่จะเข้าสู่การพำนักเพื่อจะไม่ได้มีผู้หนึ่งผู้ใดหลงไปเหมือนคนที่ไม่ได้เชื่อเหล่านั้นพี่น้อง เวลานี้เราต้องรักษาความเชื่อของเรา ยึดเอาชีวิตของเราไว้เข้าสู่การพำนักของพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสาม ได้พูดอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังมาจากพระที่นั่งว่าดูเถิดพระพาของพระเจ้าอยู่กับมนุษย์แล้วพระองค์จะทรงสถิตกับเขาเขาจะเป็นชนชาติของพระองค์และพระเจ้าเองจะประทับอยู่กับเขา ถึงเวลานั้นนะครับ เขาจะอยู่ร่วมกับพระองค์อย่างสมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้นในชีวิตในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าพี่น้องต้องรู้จักพระคำพระเจ้าต้องศึกษาพระคำพระเจ้า เดี๋ยวนี้มีความเชื่อที่แปลกๆนะครับเขาบอกว่าถ้าท่านชอบอะไรในโลกนี้นะครับท่านชอบตีกอล์ฟ ท่านตายไปท่านจะไปตีกอล์ฟบนสวรรค์โอ้สนามกอล์ฟได้ดีมากเลยนะครับเขาก็ประกาศ คนในชอบช้อปปิ้งนะครับพอตายไปแล้วก็จะมีที่ช้อปปิ้งให้ท่านช้อปปิ้งได้ทั่วเลยโอ้คนก็มาเชื่อพระเยซูว่าตายแล้วจะไปช้อปปิ้งบนสวรรค์บางคนบอกว่า ในสวรรค์เราชอบแบบไหนชอบตกปลาท่านจะตกปลาทั้งวันใครที่ชอบตกปลา พี่น้องพระคำพระเจ้าไม่มี มีอย่างเดียวคือ การนมัสการอยู่ร่วมกับพระองค์ พัก พระคำพระเจ้าไม่มีอย่างอื่นในโลกนี้หมดทุกอย่างไม่มีในสวรรค์เพราะในสวรรค์มีพร้อมทุกอย่างแล้วในชีวิตของเรา ในวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสี่ครับน้อง พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขา ความตายจะไม่มีอีกต่อไปการคร่ำครวญการร้องไห้การเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไปเพราะยุคเดิมนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้วนั่นคือที่พำนักสุดท้ายในสวรรค์ วันนี้เราอาจจะร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้กับเจ้านายบ้างร้องไห้กับแฟนบ้างร้องไห้กับสามีภรรยาบ้างร้องไห้กับลูกบ้างโอ้ยภาระมันหนัก แต่เพื่อในสวรรค์พระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงเช็ดน้ำตาทุกหยดจะไม่มีเกิดขึ้น การคร่ำครวญจะไม่ได้เกิดขึ้น เพราะเราอยู่ในเวลาที่พระเจ้าอยู่กับเราเราลมใจเราแต่เพื่อให้ได้รับมรดกซึ่งไม่รู้เปื่อยเน่าปราศจากมลทินและไม่ร่วงโรยซึ่งได้เตรียมไว้ในสวรรค์เพื่อท่านทั้งหลาย พี่น้องเราต้องรักษา การเข้าสู่การพำนักของพระเจ้า เริ่มต้น ให้พระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเรา อย่างแท้จริงให้พระองค์สร้างเราใหม่ภายในชีวิตของเรา และให้เรารักษา วันแห่งการนมัสการพระเจ้าเริ่มต้นวันสะบาโต แต่พระองค์ให้วันอาทิตย์ที่เป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นการนมัสการพระเจ้า พี่น้องผมเชื่อพระเจ้ามา สี่สิบกว่าปีรับใช้พระเจ้ามาสามสิบสี่ปี นะครับผมนับได้ว่าวันอาทิตย์ผมขาดกี่กี่ครั้งนับได้เลย เว้นแต่ว่าเราป่วยเราไม่สบายจริงๆเราไม่ได้มา แต่ ทุกครั้งจะฉวยโอกาสจะไม่เทศนาจะเทศหรือจะ ไม่ได้ ร่วมในกิจกรรมแต่ก็มานมัสการพระเจ้า นะครับ ยืนยัน นะครับใน ชัยชนะในกำลังที่พระเจ้ามอบให้แก่เราทั้งหลายและสุดท้ายการเข้าสู่การพำนักสุดท้ายคือ สวรรค์นิรันดร์ของพระเจ้าวันนั้น ผู้ชอบธรรมของพระองค์จะอยู่ด้วยกัน ให้เรายืนขึ้นด้วยกันดีไหมครับ พี่น้องอยากจะตอบสนองด้วยพระวจนะคำพระเจ้า เราเชื่อว่าพระวจนะคำพระองค์ ได้มาถึงเราทั้งหลายและความจริงของพระองค์ วันสุดท้าย แห่งการเข้าสู่การพำนักอันถาวร ของพระเจ้าจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราไม่ได้อยู่ในโลกนี้นาน และโลกนี้คือบ้านชั่วคราวที่เรากำลังเดินผ่าน และจะผ่านมันไป แต่ขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ให้เราดำเนินด้วยความเชื่อ ติดสนิทอยู่กับพระเยซูคริสต์ให้พระองค์สร้างชีวิตของเราให้เข้มแข็งเติบโตขึ้น และให้เรา รักษาวัน สะบาโต วันอาทิตย์แห่งการเป็นขึ้นมาเพื่อเราจะเข้ามาพำนักอยู่กับพระองค์พักพิงอยู่ในพระองค์ รอคอยจนถึงวันเวลาวันหนึ่ง ที่เราจะไปอยู่ที่ถาวรของพระเจ้า ไม่ว่าภาระหนักอย่างไรในเช้าวันนี้ขอพระเจ้ายกออกในหัวใจเราทั้งหลาย ขอพระเจ้าเป็นคำตอบแห่งชีวิตของเราและยกทุกอย่าง พี่น้องอาจจะเข้ามาด้วยภาระแห่งความเจ็บป่วยขอการแตะต้องโดยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าแห่งการรักษาคนที่แบกภาระด้วยหนี้สินต่างๆขอการปลดปล่อยโดยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ให้เขาเป็นอิสระเป็นไทยอย่างแท้จริง พระองค์เจ้าคนที่ผูกมัดด้วยอำนาจวิญญาณชั่วผีมารซาตานที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนั้นให้การปลดปล่อยได้เกิดขึ้นโดยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าและโดยชัยชนะแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าได้เกิดขึ้นในชีวิตของเขา พระองค์เจ้าค่ะขอการอวยพร และอวยพรเราทั้งหลายที่จะเข้าสู่การพำนักกับพระองค์อย่างแท้จริง แม้ในโลกนี้เหนื่อยแต่เราจะได้พักลงและรับกำลังฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าและลุกขึ้นใหม่และก้าวต่อไปสู้กับปัญหาทุกอย่างได้และเผชิญทุกอย่างได้โดยพระเยซูคริสต์เจ้าโดยพระองค์ที่เราจะเผชิญทุกอย่างให้ชัยชนะนั้นแก่เราทั้งหลายอวยพรในชีวิตของเราในการติดตามพระองค์เมื่อเราออกจากคริสตจักรขอล้มฤทธิ์ ขอพระหัตถ์ของพระเจ้า ขอพระสิริพระองค์ปกคลุมอยู่เหนือท่ามกลางพี่น้องเราทั้งหลายทุกทุกคนตั้งแต่เด็กอนุชนจนถึงผู้ใหญ่และผู้อาวุโสทั้งหมดนั้นจะอยู่ภายใต้การดูแลที่มาจากพระองค์ เราเราสรรเสริญขอบคุณพระองค์ทุกสิ่งเหล่านี้ร่วมกัน ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนให้เราตบมือขอบคุณพระเจ้าได้